สุขสันต์วันลอยกระทงอ่ะ เอายังคะ
แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ได้กำลังจะลอยโคมกับแฟนคลับนะคะที่เชียงใหม่ บอกแล้วว่าลอยโคมก็ลอยจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ไปแล้วเดี๋ยวไฟหมด
ไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขวันลอยกระทงนะคะ Happy ลอยกระทง Day
ขอให้ตินาประสบผลสำเร็จทุกด้าน
ขอบคุณค่ะ
การเรียนและการงานแฟนคลับติดตามไปตลอดเยอะๆอันนี้ผู้อาวุโสอันนี้ใช่นี่เป็นผู้อาวุโส
ขอบคุณค่ะ มี ลอยอันนี้ด้วยนะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยไปเลย สามไป